พร้อมนะครับเข้าสู่การแข่งขันในรายการที่ 41 ครับ Student and Teacher รุ่นอายุ 65 ปีขึ้นไปในจังหวะ Viennese Waltz นะครับ ในรอบ final มีนักกีฬาจำนวน 6 คู่นะครับ figure อยู่ในระดับ Variation นะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักกีฬาหมายเลข 1 ครับ รัฐาอัจฉสมบูรณ์และคิตตี้วงศ์จากกรุงเทพมหานคร หมายเลข 3 บัณฑิตชัยมุติและสวนีธรรมพิภพจากกรุงเทพมหานคร หมายเลข 11 วีรวัฒน์รุจิรกุลและแสงเลยสุขสมัยจากกรุงเทพมหานคร หมายเลข 14 ปฏิพัฒน์แก้วอุดมและอังสุธรบรินายกานนท์จากกรุงเทพมหานคร หมายเลข 23 นักรบเจริญสะอาดและรุ่งนภาสิริปัญญาธนภูชิตจากกาญจนบุรี และหมายเลข 28 ครับกฤษวงศ์ขัตติยะและภูลศรีคันธารัตนกุลจากนครราชสีมา 6 คู่นะครับ พร้อมนะครับ Viennese Waltz
La soluzione per stare bene è un viaggio insieme
È un viaggio insieme in un paese così. C'è confusione,
C'è confusione,
mista passione,
mista passione.
Ti chiamo amore, poi ti bacio, dici sì.
La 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 la. Chiese, musei,
Il Colosseo in Italia. Quando la luna ci sta a guardare, si può viaggiare anche con la fantasia. E le persone
E le persone
sono un po' strane,
sono un po' strane,
forse più umane.
ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้ง 6 คู่ครับ นี่คือจังหวะ Viennese Waltz นะครับ ในรอบ final